Nammon Nammon จะเข้าไปทำไมในนั้นนะ ออกมา เราไม่ใช่ช่างซ่อมนะ เราไม่ใช่ช่างซ่อมเด้ ออกมาเร็วๆเข้า เอาหนูเข้าไป หนูจะเข้าไปทำอะไร จะไป service เปลตัวเองเหรอ ฮะ จะไป service เปลตัวเองใช่ไหม ออกมาเร็วๆ Nammon Nammon เอา มา ไม่มีหรอกประแจไขควงอะ ไม่มีให้หรอก ออกมาก่อน ออกมาเร็วๆเข้า เราเป็นผู้หญิงนะ เราไม่ใช่ผู้ชาย เราจะมาซ่อมอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ เราต้องไปเสริมสวย Nammon Nammon คะ เปลมันพังไง ฮะ เปลมันพังไง ออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อน ช่างซ่อมบำรุง ออกมาก่อน ออกมาก่อนลูก เดี๋ยวค่อยซ่อม ออกมาก่อน ออกมา หนูจะไปซ่อมอะไรมัน เอา เอา ยังไงเนี่ย เอา แล้วออกมาไม่ได้ <laughs> แล้วหนูก็ออกมาไม่ได้ เอ้ย มาดิ หนูเข้าไปยังไงเมื่อกี้ ฮะ หนูเข้าไปยังไง ออกมาเลย Nammon ออกมา โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น สรรหาแต่แนวเฮ็ด ออกมาลูก เร็ว เอา ออกมา เอา อึ๊บ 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 เอา ดึงคอ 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 <laughs> ดึงคอ ออกมาก่อน ออกมาก่อน เร็วๆ ออกมา อ่ะ ดึงคอ ดึงคอ อึ๊บ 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 เอา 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 โอเค น่าจะซ่อมเสร็จแล้วแหละ <laughs> โอ้ยเนาะ จะเป็นสาวแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว น่าจะซ่อมเสร็จแล้วแหละ พอแล้ว ไป ไป ไปที่อื่น ไปซ่อมอย่างอื่นไปแล้ว